สวัสดีครับ ช่อง Kaasuay Awakaas นะครับผมมาแล้วครับขั้นตอนที่สี่ครับ เป็นการ ย้ายเฟื่องนะครับ ภาษาอีสานบ้านเฮา ภาษากลางก็สิว่าอีหยังก็หนึ่งโปรยฟางบ่
โรยฟาง
โปรยฟางคลุม อ่าคลุมอ่าแปลงที่ว่าปลูกหอมปลูกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว อ่าขั้นตอนที่ที่สี่นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
ของการอ่าปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับผม อ่าเป็นการเอาเอาเศษฟางจากการเกี่ยวเข่าจากรถเกี่ยวนี่แหละครับผมเอาเศษฟางนะครับมัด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 เป็นก้อนไว้นะครับผมอัดไว้แล้วก็ถึงฤดูการปลูกหัวหอมเป็นบ่หนึ่ง
ครับ
ถึงฤดูการปลูกหัวหอมเสร็จเราก็จะนำฟางนำเฟื่องแห้งนี่ละพี่น้องเอามาคลุมหนาเวลาปลูก หอมปลูกเทียมเรียบร้อยแล้วสาเหตุต้องคลุมคลุมฟางนี่เพราะอีหยังก็อ่าหนึ่ง
ซื่น เฮ็ดให้หน้าดินมันชุ่มชื้นครับ
เฮ็ดให้ดินซุบซื่นแล้วก็
ให้ผักมันบ่เหี่ยวบ่ถูกแดดนำ
ให้ผาบ่เหี่ยวผักบ่เหี่ยวบ่ถืกแดดเนาะ อ๋อขั้นตอนเพิ่นก็สิปูจังซั่นอ่าอีกคนหนึงเพิ่นก็สิย้ายไว้นะครับผม
ปูนะก็บ่ได้เด้เนี่ย
ก็สิอ่า ปูหนาก็บ่ได้ต้องปูบางๆอ่าคนหนึงย้ายไว้คนหนึงก็สิ อ่าไล่ๆๆๆๆอ่าคุ้มไปเรื่อยๆให้พอดีแม่นบ่
ครับผม
โอ้นี่แหละคือขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับการปลูกหอมปลูกกระเทียมของอ่า เกษตรกร ชาวบ้านยางใหญ่อำเภอราศีสไลยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ละขั้นตอนที่ Kaasuay Awakaas ได้มีโอกาส ถ่ายทำคลิป วิดีโอแต่ละคลิปเดี๋ยวสิ บรรยายแต่ละคลิปให้พี่น้องได้ฟังกันใน YouTube นะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปก็ติดตามเด้อครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง Kaasuay Awakaas Official นะครับผมอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง
ซอยแซ่ซอยไรเด้
อ่า
อ
คอยดูคลิปต่อไปของ Kaasuay Awakaas นะครับว่าจะนำสิ่งไหนนำเรื่องราวอะไรหรือว่าทำอะไรแล้วก็ ฝากติดตามผลงานเพลงของ Kaasuay Awakaas นั่นเลยนะครับในช่อง Kaasuay Awakaas Official นะครับผมสวัสดีครับ